สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังครับผมมาแบ่งปันพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะครับพี่นะมาเริ่มจากรูปถ่ายบูชาของหลวงพ่อกวยกันก่อนละกันนะครับวันนี้ครับผมมีรูปถ่ายบูชาหลวงพ่อกวยขนาด 5x7 ครับแบบนะครับให้พี่ๆนำไปใส่กรอบบูชาเองนะครับพี่นะมาแบ่งปันครับมาเริ่มจากฉากแรกกันก่อนละกันนะพี่นะฉากแรกในวันนี้ผมมีปี66นะพี่นะฉากยันคู่ฉากขาวปี66นะพี่นะเป็นรูป 5x7 นะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามนะครับรูปถ่ายบูชา 5x7 ยันคู่นะพี่นะแบบนี้ผมเฉลี่ยแบ่งให้องค์ละ150ครับยันคู่ไปแล้วต่อมาเสกแหวนนะครับเสกวัตถุมงคลปี66นะพี่นะ บานละ150บาทนะครับ ฉากต่อมาฉากหลังตะวันครับปี66นะครับหลังตะวันปี66นะครับต่อมาเลยนะครับ ฉากนะครับพี่นะอุ้มบาทปี66ครับแล้วก็ฉากนะครับโต๊ะหมู่ใหญ่นะพี่นะโต๊ะหมู่ใหญ่นะครับ นั่งพับเพียบนะครับปี65แบบนี้นะครับพี่นะ รดน้ำมนต์ปี64นะครับ รดน้ำมนต์ปี64ขนาด 5x7 ครับพี่นะนำไปใส่กรอบครับบูชานะครับแบบตั้งโต๊ะก็ได้แขวนผนังก็ดีนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับรูปนั่งกระดานนะครับนั่งกระดานปี66ครับ นั่งกระดานปี66ครับฉากต่อมาเลยนะครับเป็นฉากนะพี่นะ ฉากเต็มองค์ปี64ครับแบบนี้ครับผมแบ่งให้บานละ150บาทนะพี่นะรูปถ่ายนะครับบูชา 5x7 หลวงพ่อกวยครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวย 5x7 นะพี่นะแบ่งบูชาให้บานละ150นะครับแล้วก็ทีเด็ดในวันนี้ครับเป็นรูปบูชาครับขนาดครึ่งองค์ครับ 5x7 นะพี่นะ ครึ่งองค์ 5x7 ปี63ครับขนาดบูชานะพี่นะตั้งโต๊ะครับแบบนี้ผมใส่กรอบมาให้นะครับพี่นะพร้อมบูชาได้เลยนะครับรูปครึ่งองค์ครับบานใหญ่ครับหายากแล้วนะพี่นะครึ่งองค์บานใหญ่แบบนี้ครับพี่ แต่บานนี้เป็นปี67นะพี่นะ เป็นปี67ครับถ้าเกิดเป็นครึ่งองค์บานใหญ่นะครับในปี2563ครับถือว่าเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วครับแล้วก็เล่นหากันบานละนะครับหลักพันขึ้นนะบานนี้เป็น 5x7 ครับผมแบ่งให้บานละ400นะพี่นะ บานละ400บาทครับเลี่ยมกรอบใส่กรอบนะพี่นะแบบตั้งโต๊ะได้แขวนผนังก็ดีนะพี่นะแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับแบ่งให้บานละ400ครับปี2563นะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ รูปถ่ายครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะผมจะมีนะครับรูปถ่ายครับหลวงพ่อวิชัยขนาดบูชาครับ ขนาดบูชาเอาเป็นว่าผมขึ้นรูปไปให้นะครับด้านบนหน้าจอละกันนะพี่นะเนื่องด้วยผมไม่สามารถนำเข้ากล้องได้ครับเป็นรูปบูชาขนาดใหญ่ครับพี่นะเป็นบานบูชาครับ เป็นรูปถ่ายบูชาขนาดประมาณเท่า A4 ครับพี่เท่า A4 นะพี่นะปี 2567นะครับปลุกเสกเสา5ครับของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับซึ่งบานนี้ครับใส่กรอบนะครับพร้อมบูชาได้เลยนะพี่นะแขวนผนังก็ได้ตั้งโต๊ะก็ดีครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระครับให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะพี่นะผมแบ่งให้นะครับรูปถ่ายนะครับพร้อมกรอบนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านเมตตาจารให้ครับแบ่งให้บานละ450บาทนะพี่นะ บานละ450บาทนะครับแล้วก็ปี62พัดยศก็มีนะครับปี62พัดยศครับหลวงพ่อท่านนั่งพรมนะพี่นะเป็นรูปบูชาครับหลวงพ่อวิชัยนะครับปี2562แบบนี้นะครับแบ่งให้บานละ250บาทเท่านั้นนะพี่นะ บานละ250บาทครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่พยันนะครับชายธงพระศิวลีนะพี่นะยันเรียกจิตมนุษย์ชายหญิงยันนะครับยันชายธงพระศิวลีครับเกี่ยวกับทางด้านค้าขายดียันนะครับเรียกนะครับลูกค้านะพี่นะค้าขายดีครับซึ่งนะครับเขาจะนิยมนะครับทำผูกเป็นธงนะครับไว้บูชานะครับติดหน้าร้านนะครับเกี่ยวกับทางด้านค้าขายดีแบบนี้นะพี่นะ เป็นสีเขียวเหนียวซับของหลวงพ่อวิชัยครับปี 2565 ครับ ปี 65 ครับแบ่งให้ผืนละ250นะพี่นะ ผืนละ250บาทเท่านั้นนะครับพยัญชายธงครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะ รายการต่อมาครับรูป 5x7 โปสการ์ดนะครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูครับ พ่อแก่ฤาษีบรมครูหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นฉากสีทองครับขนาด 5x7 นะพี่นะแบบนี้แบ่งให้บานละ100บาทเท่านั้นนะพี่นะรูปไหว้ครูปี67นะครับบานละ100บาทผมส่งให้ฟรีนะพี่นะ ผมจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับรายการนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยปี63ขนาด ห้อยคอนะครับขนาดห้อยคอกันบ้างนะครับรูปห้อยคอปี63บานนี้มีเขี้ยวครับด้านหน้าเด้งด้านหลังไม่เด้งนะพี่นะเป็นรูปนิยมของท่านเลยครับเต็มองค์นะพี่นะรูปเต็มองค์ครับ เต็มองค์นะพี่นะหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามปี63ครับมีเขี้ยวบานนี้นะครับสวยเลยนะพี่นะแบ่งให้บานละ350บาทนะพี่นะทุกรายการเช่าหาจากผมไปผมการันตีวัตถุมงคลแท้ให้นะครับพี่นะ ต่อมาครับเพิ่งได้เข้ามาเลยนะครับรูปยันคู่ครับปี 2563ครับรุ่นเมตตาสิทธิ์เหมือนกันนะครับบานนี้ด้านหน้าเด้งมีเขี้ยวครับแต่บานนี้จะมีคราบกาวนะพี่นะซึ่งคราบกาวครับเกิดมาจากช่างเลี่ยมของวัดนะพี่นะ มีนะครับคราบกาวนะพี่นะที่เกิดมาจากการเดินน้ำยานิดหน่อยครับเป็นปกตินะพี่นะเพราะว่ารูปหลวงพ่อท่านนะพี่นะ รูปหลวงพ่อท่านนะครับตอนปลุกเสกนี้ท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะครับพอปลุกเสกในวันพิธีเสร็จนะพี่นะเขาก็จะส่งช่างเลี่ยมครับแล้วก็รูปบานนี้ครับก็นะครับผู้คนก็ต้องการเป็นจำนวนมากครับในสมัยนั้นครับขึ้นชื่อว่าวัดแตกเลยก็ว่าได้นะพี่นะรูปปี63ยันคู่ครับงานเลี่ยมก็นะครับบางองค์ก็จะมีคราบกาวแบบนี้นะพี่นะแท้ดูง่ายครับยันคู่ครับบานนี้ลายน้ำครับจะเฉียงลงเห็นได้ชัดเจนนะพี่นะรูปยันคู่นะครับปี 2563 ครับบานนี้เด้งหน้ามีเขี้ยวครับถ้าเกิดนะครับไม่มีคราบกาวนี่ผมเปิด400ขึ้นนะพี่นะบานนี้แบ่งให้บานละ300พอครับพี่นะเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับบานละ300บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับรูปหลังตะวันนะครับ หลังตะวันปี 2562 นะพี่นะ หลังตะวันปี 62 นะครับบานนี้ใช้แทนปี 58 ได้ครับลายน้ำตัวเดียวกันนะครับแท้ดูง่ายครับดูที่ลายน้ำเฉียงนะครับแล้วก็ด้านข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเห็นเม็ดสีสีเขียวครับยันนะชาลิตินะครับปั๊มนะครับนูนนะครับปั๊มเห็นได้ชัดแบบนี้นะพี่นะ บานนี้แบ่งให้บานละ300บาทนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่ครึ่งองค์ปี 2566 กันบ้างครับณตอนนี้ครับครึ่งองค์ปี 66 นะพี่นะ ผมเหลือยอดไม่มากเลยครับก็วันนี้มีพี่ๆนะครับมาบูชาครึ่งองค์กับยันคู่ไปอย่างละ10บานนะพี่นะยันคู่ตอนนี้ครับณตอนนี้ผมหมดแล้วนะพี่นะยันคู่ปี 66 นะครับตอนนี้ก็จะเหลือฉากครึ่งองค์นะครับเหลือยอดไม่มากแล้วพี่นะหมดแล้วหมดเลยนะครับแบ่งให้บานละ300ครับ ปั๊มยันโมสวยเลยนะพี่นะบานนี้นะครับรูปครึ่งองค์ปี 2566 นะพี่นะ บานละ300บาทเท่านั้นนะครับซึ่งรูปครึ่งองค์ยันคู่ครับก็จะหมดจากวัดไวมากนะพี่นะแล้วก็เป็นที่ต้องการครับกับลูกศิษย์หลวงพ่อเป็นจำนวนมากนะพี่นะ รุ่นนี้หมดจากวัดนะครับก่อนนะครับฉากอื่นๆนะพี่นะครึ่งองค์กับยันคู่นะครับ รายการต่อมาครับมาที่ นั่งกระดานนะครับ นั่งกระดานครับนั่งกระดานปี 66 บานนี้แบ่งให้บานละ200ครับ นั่งกระดานบานละ200ครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาหลังข้างฝาครับหน้าหนุ่มนะครับบานละ200บาทเท่ากันนะครับพี่นะรูปปี 66 นะครับ ต่อมานะครับรูปหลังตะวันปี 66 นะพี่นะ บานละ200บาทนะครับ หลังตะวันไปแล้วนะครับมาที่รูปเสกแหวนกับทำน้ำมนต์นะพี่นะ2บานนี้นี่มีประสบการณ์คู่กันครับเป็นประสบการณ์ทางด้านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะพี่นะ เปิดให้บานละ200นะครับหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงครับนับว่าเป็นรุ่นแรกเลยก็ว่าได้ครับที่ด้านหลังประทับเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ รายการต่อมาเลยนะครับเป็นรูปถ่ายครับปี 65 ครับ รูปปี 65 ครับเอาเฉลี่ยไปเลยนะพี่นะเอาบานละ200พอครับ รูปปี 65 ครับนั่งพับเพียบครับรุ่นศิษย์มีครูนะพี่นะหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับแบ่งบูชาให้บานละ200บาทนะพี่นะ รายการต่อมารูปนะครับรูปถ่ายครับนั่งกระดานปี 62 บานนี้นะครับหลังยันนะชาลิติเหมือนกันครับแบ่งให้บานละ300นะพี่นะ แบ่งให้บานละ300บาทนะครับ รายการต่อมาครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับ รุ่นนี้ครับเป็นพระผงหนุมานเศรษฐีครองเมืองไตรมาสปี 66นะพี่นะพระผงรุ่นนี้ครับสร้างแค่500องค์นะพี่นะเขาจะรันเลขต่อกันนะครับเขาจะมีเนื้อครามกับเนื้อสีขาวนะพี่นะเนื้อครามนะครับรันเลข1นะครับถึง500และเนื้อขาวแบบนี้นะครับรันเลข501ถึง1,000นะพี่นะแบ่งให้องค์ละ250 บาทเท่านั้นครับพระผงหนุมานเศรษฐีครองเมืองไตรมาสปี 66ครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นอธิษฐานจิตปลุกเสกแล้วก็ผสมมวลสาร3องค์ครูบูรพาจารย์ด้วยนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ เนื้อทองแดงครับหลังยันพร7ประการหรือว่ายันอิมานินะพี่นะโชคลาภค้าขายดีครับณตอนนี้ครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเนื้อหลักนะครับเล่นกันหลักหมื่นแล้วนะพี่นะเมื่อวานผมก็นำเนื้องอครับมาแบ่งปันพี่ครับ ชุดนั้นก็ปิดไปหลักหมื่นซึ่งเนื้อทองแดงครับเนื้อล่างแบบนี้ครับยังเก็บได้ครับพี่นะ ยังเก็บได้ครับผมจะมีเลข44และก็45ครับในวันนี้นะพี่นะมีมาแบ่งปันเลข44กับ45นะถ้าเกิดนะครับพี่ๆนะครับที่บูชาไม่ทันก็จะเป็นเลขคละแล้วนะพี่นะวันนี้ผมคัดสวยมาแบ่งปันพี่ๆครับเลข44เลยนะพี่นะเลขมงคลรวมกันได้8ครับพี่เลข44ครับเอาแบบเฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับพี่นะมีกล่องเดิมครบนะพี่นะเอาไปเหรียญละ700บาทนะครับ เหรียญละ700บาทเท่านั้นครับมีเลข44แล้วก็เลข45ครับเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับสร้าง 2,000 เหรียญรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่ตัวพอนะครับพี่นะ ตัวพอเนื้องอนะพี่นะตัวพอเนื้องอของ หลวงพ่อวิชัยครับเนื้อเงินครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะพี่นะหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นไหว้ครูปี67ครับสร้าง99ตัวนะครับพี่นะสร้าง99ตนสร้างน้อยมากนะพี่นะ รันเลขกำกับชัดเจนครับเหลือแค่นะครับเหลือแค่ตนเดียวนะพี่นะ ตนนี้นะครับรันเลข74ครับพี่ รันเลข74ครับเลขสวยนะพี่นะแบ่งให้ครับเอาไปตนละนะพี่นะ 1,900 บาทนะครับ ตนละ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ เหลือต้นเดียวนะพี่นะเหลือต้นเดียวครับรุ่นนี้หมดจากวัดไวมากนะพี่นะตัวพอนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รูปถ่ายครับหลวงพ่อกวยยันคู่ครับปี 2562 ครับรุ่นกตัญญูนะพี่นะ รุ่นกตัญญูวัดเดิมบางคงคารามครับรุ่นนี้ครับพระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับหลวงพ่อวิชัยครับพี่นะ มาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยครับแล้วก็บานนี้มีประสบการณ์มากมายเลยพี่นะแบ่งให้ครับบานละ200บาทนะพี่นะ บานละ200บาทจะส่งฟรีนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รูปยันคู่ครับหลังตะกรุดนะพี่นะปี67รุ่นศิษย์มีหลักออกตรงโดยวัดโคสิตารามครับย้อนยุคปี12 1521ครับ บานนี้แบ่งให้นะพี่นะบานละ300บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่ เหรียญบุญกฐินนะครับวัดเดิมบางคงคารามปี65ครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบบนี้นะพี่นะเดิมๆจากวัดเลยครับ เดิมๆจากวัดนะไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะซีนเดิมๆจากวัดเลยครับเหรียญนี้ครับพี่นะ นานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับเหรียญบุญกฐินรุ่นนี้นี่ร้อนแรงมากครับหมดจากวัดตั้งแต่1วันนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อสัตตะโลหะผิวรุ้งนะครับเหรียญนี้ครับ สัตตะโลหะผิวรุ้งนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้สร้าง 6,000 เหรียญนะพี่นะสร้าง 6,000 เหรียญหมดจากวัดไวมากนะครับเหรียญนิยมของท่านเลยนะพี่นะแกะบล็อกหน้าปี15ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนครับองค์นี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะผิวรุ้งนะพี่นะแต่ก่อนนี้ 1,000 กว่าบาทต้องมีครับองค์นี้ออกขยื่นด้วยนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละนะพี่นะ500 บาทนะครับเหรียญละ500 บาทเท่านั้นนะพี่นะผมจะมีเนื้อผิวรุ้งแล้วก็มีเนื้อรมดำนะพี่นะเนื้อรมดำนะครับเหรียญสวยครับรุ่นนี้ครับ เหรียญสวยนะพี่นะแล้วก็มีใบฝอยซองเดิมๆครบด้วยครับบุญกฐินปี65นะพี่นะย้อนยุคปี15ครับ เหรียญรุ่นนี้ออกตรงโดยวัดเดิมบางคงคารามเลยนะพี่นะอย่างองค์นี้นะครับเนื้อรมดำนะพี่นะองค์นี้เลข1144ด้วยครับเลขนะครับเลขสวยนะพี่นะ1144ครับ เหรียญนี้ครับพี่นะเนื้อรมดำครับ สัตตะโลหะรมดำนะพี่นะเหรียญละ500บาทเหมือนกันครับแกะบล็อกหน้าจากปี15ครับแกะบล็อกได้สวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่ล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับปี56รุ่นมหาจักรพรรดิครับรุ่นนี้จะมีอุดนะครับมวลสารเก่าแล้วก็มีฝังตะกรุดเงินเลี่ยมกรอบกระเช้าเดิมจากวัดนะพี่นะแบ่งให้บานละ350พอครับพี่นะ ล็อกเก็ตซีเปียหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะ ต่อมาครับมาที่พระผงนะพี่นะเศรษฐีทันใจนะครับมีกล่องนะครับมีซองนะพี่นะมีซองเดิมครบเหมือนกันนะครับออกในนามวัดเดิมบางคงคารามนะพี่นะพระผงดวงเศรษฐีเศรษฐีทันใจหลวงพ่อกวยครับ รุ่นนี้ครับแบ่งให้ องค์ละนะครับพี่นะ200 บาทเท่านั้นนะพี่นะพระผงเศรษฐีทันใจหลังยันครูหลวงพ่อกวยครับปี65ออกวัดเดิมบางคงคารามนะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญนางกวักโภคทรัพย์นะพี่นะนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะเหรียญนี้ไม่ธรรมดาครับพี่ เหรียญนี้ไม่ธรรมดาครับด้านหลังหนุมานเชิญธงเนื้อรมดำสร้าง999เหรียญครับเหรียญนี้นะครับ รันเลขนะครับ เหรียญนี้รันเลขนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ543ครับพี่ เลขเรียงสวยนะพี่นะเลข543ด้วยครับเหรียญนางกวักโภคทรัพย์นะพี่นะเหรียญนี้เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะพี่นะเลี่ยมกันน้ำมีกล่องเดิมครบครับแบ่งให้เหรียญละ650บาทนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับเลข543ครับแล้วก็พิเศษนะพี่นะ543ไปแล้วนะครับเลข321ก็มีนะพี่นะ เลข321ก็มีครับเป็นเหรียญนางกวักเนื้อรมดำนะพี่นะ เดี๋ยวผมนำมาให้ชมสักครู่นะครับ เลข321ก็มีครับพี่นะ เหรียญนี้เลข321ครับเหรียญนี้เลข543นะพี่นะ54321ครับเลขเรียงลงนะพี่นะเรียงต่อกันเลยครับ เหรียญนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยรุ่นนี้หมดจากวัดไวมากนะพี่นะเนื้อรมดำครับ เหรียญนะครับเลข543นะครับแบ่งให้650ครับแล้วก็321นะพี่นะแบ่งให้550บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมเลยครับพี่นะเพราะว่าด้านหลังครับเป็นหลังหนุมานตัวเดียวกันกับเหรียญมนต์พระการของท่านนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเมื่อวานนะครับได้บล็อกทองคำมาแบ่งปันครับวันนี้ได้บล็อกนะครับธรรมดานะพี่นะบล็อกทองแดงครับบล็อกทองคำกับบล็อกทองแดงครับต่างกันยังไงครับพี่นะซึ่งบล็อกทองแดงครับเขาจะใช้ปั๊มเหรียญทองแดงนะครับธรรมดาส่วนบล็อกทองคำครับเขาจะนำบล็อกที่ปั๊มเหรียญนะครับเนื้อทองคำกับเนื้องอเนื้อเงินครับพี่นะมาปั๊มนะครับในเหรียญทองแดงครับเขาก็จะเรียกว่าบล็อกทองคำนะถ้าเกิดบล็อกทองคำอาสนะจะคมนะบล็อกนะครับทองแดงอาสนะจะไม่คมอย่างเหรียญนี้ครับพี่นะ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับพระครูวิมลคุณากรครับเหรียญนะครับย้อนยุค2466ครับพี่นะออกปี2566นะครับออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับรุ่นนี้หมดจากวัดตั้งแต่1เดือนแรกครับจำนวนการจัดสร้าง 200,000 เหรียญไม่พอกับลูกศิษย์ท่านนะครับ รุ่นนี้ครับลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่ท่านทั่วสารทิศครับมุ่งหน้ามาวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับมาเช่าเหรียญนี้นะพี่นะจนวัดแตกเลยนะครับเหรียญหลักของท่านเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดจะไม่มีกล่องนะพี่นะเลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดจะไม่มีกล่องครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ องค์นี้รันเลขนะพี่นะหลักพันครับ2834ครับพี่นะเลขสวยนะพี่นะมีปั๊มโค้ด100 ปีชัดเจนนะครับ แท้ดูง่ายนะครับเลี่ยมเดิมวัดนะครับแบ่งให้600 บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับ มาที่พระผงปางลำพึงนะพี่นะ หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกครับรุ่นนี้ครับเป็นพระผงปางลำพึงนะครับปี21ครับ ปี21นะพี่นะรุ่นนี้ครับออกวัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกครับพี่นะนับว่าเป็นพระผงนะครับแท้ทันหลวงพ่อกวยเสกที่ยังเก็บได้ราคาหลักร้อยต้นๆครับเอาไปองค์ละ350 บาทนะพี่นะพระผงปางลำพึงครับพี่นะหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะพี่นะ สวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่นะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อหวันกันก่อนละกันนะพี่นะผมมีเหรียญเสมาหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนครับพี่ปี 2500นะปี 2500 ประมาณปี 56ครับรุ่นนี้ครับ79 ปีครับรุ่นเมตตาบารมีครับหลวงพ่อหวันนะพี่นะเสมานะครับหลวงพ่อหวันนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแล้วก็มาที่เหรียญครับมาที่เหรียญปี 59ครับเหรียญระฆังนะพี่นะคู่นี้นี่แบ่งให้คู่ละ200พอครับพี่นะ คู่ละ200 บาทนะครับแล้วก็ต่อมาครับเป็นเหรียญกฐินปี 60นะพี่นะปี 60หลวงพ่อวันนะครับ เหรียญกฐินนะพี่นะปี 60นะครับหลังพระประธานวัดคลองคูนะครับ คู่กับเหรียญนะครับหลวงพ่อวันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะพี่นะคู่นี้ก็แบ่งให้200 บาทครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะ มาที่รายการต่อมาเลยนะครับพี่นะผมมีนะครับ พระผงพระปิดตาครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะพี่นะพระปิดตากนกข้างสร้างบารมีครับหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะเนื้อผงใบลานโรยผงเจ้านะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ ปิดตารุ่นนี้ครับเป็นอายุวัฒนมงคลครับ6 เมษายนปี 2566นะพี่นะองค์นี้ก็จะมีเหมือนจะเป็นนะครับเป็นเนื้อที่ติดมาจากนะครับปิดตาที่เขาปั๊มเนื้อดำขออภัยครับที่ปั๊มเนื้อสีฟ้ามานะพี่นะเหมือนจะมีติดเศษมานิดนึงนะครับสวยเลยนะพี่นะ เนื้อทูโทนนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตากนกข้างหลวงพ่อวิชัยอายุวัฒนมงคลนะครับ6 เมษายนปี 2566นะพี่นะ แบบไม่มีกำไรนะครับแบบไม่มีกำไรข้อแขนนี้แบ่งให้250 บาทนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่นะครับมาที่ปกโพปี 2552 ครับสมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีปี 52 ครับพี่นะนำออกมาจำหน่ายในปี 53 ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะครับสร้างเรือนไทยนะพี่นะปี 52 แล้วก็นำมาจำหน่ายพร้อมกันกับรุ่นฉลองเรือนไทยปี 53 นะครับ สวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับพระสมเด็จปกโพมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยครับพี่นะซึ่งปี 2500 นะครับ52 ครับผงเขาจะปั๊มนะครับแบบนี้อยู่แล้วนะพี่นะปั๊มนะครับออกลุยนะพี่นะแบบนี้อยู่แล้วนะพี่นะ เป็นปกตินะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงอิทธิเจนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับ ปกโพหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะพี่นะผมจัดโปรโมชั่นไปเลยครับองค์นี้ครับเอาไปองค์ละ850 บาทเท่านั้นนะพี่นะ มีกล่องเดิมให้ด้วยครับ 150 บาทจัดส่งฟรีนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับหัวแหวนนะครับอธิษฐานฤทธิ์หลวงพ่อกวยครับพี่ รุ่นนี้ออกวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับปลุกเสก39วาระพิธีด้วยกันครับพี่ณตอนนี้เหลือ3เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือยอดมาแบ่งปัน3เหรียญสุดท้ายนะพี่นะเหรียญหัวแหวนอธิษฐานฤทธิ์ครับหลังยันครูณชาลิติแบบนี้ครับยันดวงแก้วสารพัดนึกนะพี่นะ แบ่งให้ครับเหรียญละ150บาทนะพี่นะ เหรียญละ150บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับมาที่น้ำมันนะพี่นะ น้ำมันว่านมงคลของหลวงพ่อวิชัยท่านนะพี่นะ น้ำมันว่านยาครับพี่นะ น้ำมันว่านยาหลวงพ่อวิชัยนะครับเอาไปขวดละ150บาทครับหลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระให้ด้วยนะพี่นะ150บาทจัดส่งฟรีนะครับมียอดมาแบ่งปันครับประมาณ 2-3 ขวดแล้วนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญหลวงปู่ศุขครับพี่ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับปี 2540นะพี่นะออกนะครับในนามโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมครับเอาไป300ครับพี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ศุขหลังยันใบพัดครับพี่รุ่นนี้ครับอนุสรณ์นะพี่นะ150ปีครับหลวงปู่ศุขนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่นะครับนกคุ้มเขาควายครับ นกคุ้มเขาควายครับหลวงพ่อกวยนะพี่นะดวงตาฝั่งพลอยเสกครับปี 2566ครับพี่นะ ผมแบ่งให้นะครับ แบ่งให้ตัวละ250บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญครับหลวงปู่ศุขนะพี่นะปี59ครับรุ่นเกสโลครับพี่นะ เหรียญหลวงปู่ศุขรุ่นเกสโลปี59มีกล่องเดิมครบนะพี่นะเหรียญนี้แบ่งให้200บาทนะพี่นะ หลวงปู่ศุขเกสโลปี59รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันนะครับวัดคลองคูนนะครับพี่นะพระอาจารย์ณดีนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์นะครับมาร่วมเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับ รายการต่อมาครับมาที่สมเด็จหลังสิงห์นะพี่นะหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับหลังจานมือหลวงพ่อเกาะนะพี่นะออกวัด500แล้วครับพี่เอาไป550นะพี่นะฝั่งพลอยเสกเก่าหลวงพ่อกวยด้วยครับ สวยนะพี่นะสมเด็จหลังสิงห์มีกล่องเดิมครบนะพี่นะของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับหลวงพ่อท่านเมตตาจารอักขระให้นะพี่นะสวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่สมเด็จนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนครับ รุ่นนะครับ31นะพี่นะรุ่นนี้ครับเอาไป200บาทนะพี่นะสมเด็จฐานนะครับ7ชั้นนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะพี่นะ ต่อมาหลวงพ่อนงนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับเหรียญกงจักรรุ่น2ของท่านครับพี่นะ รุ่นแรกเล่นหากันหลักพันครับรุ่น2ปี46นะพี่นะเอาไปองค์ละ200บาทพอครับเฉลี่ยแบ่งให้เลยนะพี่นะ แล้วก็เหรียญเสมานะครับสร้างเจดีปี61ก็มีครับพี่ องค์นี้นี่เอาไปองค์ละนะครับเอาไปองค์ละ200บาทเหมือนกันนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่พระปิดตาจตุรพิธพรชัยนะพี่นะลงยาแดงครับแยกมาจากชุดกรรมการปี63วัดรัตนชัยจีนนะครับเอาไป150พอครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ150 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับมาที่ เหรียญหลวงพ่อสว่างวัดบ้านหนองจิกครับ ปี62นะพี่นะเกจิชื่อดังจังหวัดศรีสะเกษครับทันหลวงพ่อท่านเสกครับพี่นะหลวงพ่อสว่างวัดบ้านหนองจิกศิษย์หลวงปู่แสงวัดบ้านหนองจิกครับเป็นเหรียญที่ระลึกรอสอนะครับพี่นะ239ครับเอาไปเหรียญละนะพี่นะ เหรียญละนะครับ200 บาทนะพี่นะเหรียญละ200 บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาขุนแผนนะพี่นะ ขุนแผนหลวงพ่อกวยปี66นะพี่นะ แบ่งให้นะครับองค์ละ400 บาทนะพี่นะ รายการต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อเดิมพุทธสโลครับเหรียญย้อนยุคนะพี่นะวัดหนองโพปี41ครับแบบนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าครับกับเนื้อนะครับรมดำนะพี่นะ เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อรมดำครับรมดำปี39ครับขออภัยนะพี่นะสลับกล่องกันนะครับ สลับกล่องกันครับลมดำนี่ปีขออภัยครับอัปปาก้า39นะครับลมดำกับผิวไฟนี่ปี2541ครับ เอาไปเหรียญละ200นะครับ แล้วก็อัปปาก้านี่ออกวัด300นะพี่นะแต่ผมเฉลี่ยให้นะครับเหรียญละ200พอครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับย้อนยุคปี41กับปี39นะพี่นะสวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญหล่อครับ เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะซุ้มกอกฐินปี63หลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะพี่นะ ซุ้มกอหลังแบบเหมือนนะพี่นะ ซุ้มกอหลังแบบเหมือนนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ชมครับพี่ พระซุ้มกอนะพี่นะหลังแบบเหมือนหลวงพ่อวันแบบนี้ครับ แบ่งให้องค์ละ200 บาทนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนครับใต้ฐานแบบนี้นะพี่นะองค์ละ200 บาทครับ รายการต่อมาครับมาที่ล็อกเก็ตครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูหลวงพ่อวิชัยไหว้ครูปี67นะพี่นะ แบบนี้แบ่งให้องค์ละ600เท่านั้นนะครับ ฝั่งพลอยเสกสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันครับวัตถุมงคลนะครับเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะพี่นะถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยครับมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับ